ต้นแบบตำบลสร้างสุขนะครับ ซึ่งทราบว่าจากการประชุมเมื่อครั้งก่อนนะครับ ได้มีการประชุมกันแล้วก็ได้มีการกำหนดนะครับ เลือกอยู่ที่ทุกหน่วยงานนะครับ อยู่ที่ทุกหน่วยงานต้องช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ หลายๆหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ กิจกรรมเนี่ยกันในส่วนของภาคีเครือข่ายทุกคนนะครับ ก็อยากพวกเราเข้ามามีส่วนร่วมนะครับกิจวัตรที่จิตสำนึกนะครับ ถ้าเราทำได้ ถ้าเราทำให้เขาเห็นได้นะครับ แล้วก็เขาตระหนักว่ามันเป็นเรื่องของเขาเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เขาทำได้
มันดีกับตัวเราเอง แล้วไม่ดีกับตัวเราเองอย่างเดียวเลยนะ มันดีกับถึงลูกหลานเลยเนาะมันดีกับถึงลูกหลานวันนี้
นี้นะครับเพื่อให้การขับเคลื่อนเดินต่อไปได้นะครับ สำหรับแนวทางการขับเคลื่อนนะครับ บนจอเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ตั้งแต่เริ่มเปิดมาท่านนายอำเภอนะครับ ได้ให้ แนวทาง
ขยะที่ ใช้ที่มีสารพิษมีอะไรก็
มันยังไม่สุขเราต้องมาคิดประเด็นต่อไปนิดนึง แล้วเขาก็เอาความคิดของเด็กๆอ่ะ เอาไปเขียนของงบประมาณมาไงไปแต่ละประเด็นนะเฮ้ยกูจะทำอะไรบ้างไหมเนี่ยใช่ไหมอย่างอันนี้นะ
ในเรื่องของการจัดการขยะ ในเรื่องของการสร้างรายได้จากขยะ ซึ่งเราประสบความสำเร็จมา จนถึงทุกวันนี้ที่ยังทำอยู่คือหมู่2สนามบินนะคะ